บายดีพี่น้อง มาหาซองแม่ลูกอีกแล้วพี่น้อง
มาละมื้อละมาบ่
เออ
ข้าวน้อยเพิ่นเมื่อช้าบ่มานี่
เออเมื่อแล้ว
เพิ่นเมื่อแหละว่าจูบน้ำให้เลย สิเมื่อช่อยข้าทั้งนั้นแน่ช่อยข้าไทยหน้า
อืม
ทั้งได้ก็อยากช่อย คือว่า
มันก็ไปลกเอานี่เลย
จากหมุนเข้าไปโลกนั่นแหละมึงดู
มันอันนั้นมันนั่นเดียว มึงแน่ไม่คุยนี่
กะกะตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ คันบ่จุบน้ำมาใส่บ่ยั่งได้ไหมเฒ่าเอ้ย
ที่มันสิตายเนาะ
มันอนนาแหละ
จากกาให้ดอกง่ายลกง่าย
ขนาดโตกาพงนั่นนี่
โอ้ย ไม่คือ
มื้อนี้มาโลกะสวยแม่สาวโพสีพี่น้อง มาค่ำแน่มุ้ยไผอยู่เฮือน
ง่ายไปใช้
ยายเราไปซื้ออันนะกับอันพ่อใหญ่พาม ไปซื้ออีหยังก็เขาเอิ้นว่าเสือกเอ็นบ่ไปซื้อเสือกเอ็นหั่นเด้
มันจะมาชาร์จแห่บ่
อืม หากะมาก็เลยสิมาโลกะซอย สบายดีพี่น้อง โลกะซอยแม่เฒ่าก่อนมื้อนี้
ข้าแต่ล่มว้อยว้อยเนาะ
สิอัน สิเอาร้อยหมัดพี่น้องเอ้ยร้อยหมัดละสิเมื่อ ถ้ามันสิฮอดคันบ่ฮอดก็10หมัดเด้อ เพราะว่าอยู่หน้ากับเรือโลกเด้ของเฮาเจ็บท้องมีแต่ส่วนหลายมีแต่หมัดให้ มีแต่หมัดให้เขา เฮาบ่ได้โลกได้แม่เฒ่าเอ้ย เดี๋ยวนี้ใคร
ก็แม่นว่าดินชุ่มมือชื่นมาเรื่องมันดึงง่วนได้
ว่า
อืม
อ่ะเนาะมันดินทราย
แม่น
เสีย
มันยังดำ
มาเด้อเฮ้ยเด้อมากินหมักหนัดเด้อ ไอ้ซื้อหมักหนัดมาให้โตเฮ้ย
ไทย ว่าให้แล้วหรอบ่ ไทยว่าให้แล้วแล้วบ่นั่น
อันนี้
ไทยหน้าน่ะ
เนี่ย
คาดไว้จังให้อะนะ
ใบคาด
เอา
มันอันนั้นมันจะแข็งแบบใบคาด
นำเลย งอก
มันปีนึงมันก็สิบุเฟืองปีนึง
มา
มันก็มิแต่ให้บ่ได้สู่ขาดหลายกว่า
เออ ก็บอกคาดเอาเพราะมัน พังๆไป
มันสิขาด ย่อขาดย่อไข่
ไป
หมอหน่อย
อืม
ปีนเอาปีนเขาอยู่ ยกหมอนเนาะช่วยบอลมันดีหลงเนาะ
เบาใจปาดหมักหนัดพี่น้อง ซื้อหมักหนัดกับหมักแตงมา
อืม
เพิ่มพลังให้ชุเพิ่น
แต่บ่ได้ซื้อน้ำหวานกันเลยเนาะ
มื้อเช้านี้ เพิ่นชื่อบักโมมาให้
อืม อืมอืม
ให้เฮาเศร้าเมื่อยก่อนเฮาจักสิมาซอยเต็มมื้อเต็มวันเด้อแม่เฒ่า
พูนฝนตกก่อน
เออรอบโอ้ยพอดีล่ะพี่น้อง เพิ่นว่ารอพ้นตกซะก่อนจังมาซอยเพิ่น
เออรอ
พอดีพ้นตกเนาะแม่เฒ่ามันจังบ่ได้จูบน้ำเกอะเกอะกะกะหั้นนะ พ้นตกมันจังมาหนวนโลด
มาซอยแล้วก็ ทางนี้ก็แล้วเทื่อมีแนวหลับต้นก็มี
มียังหลับตอน <laughs> มักพร้าว
โอ้ยจักแล้วเฮ้ย เป็นบักปีกพักพายเป็นบักพร้าว
ข้าวก็ลอยละมือน่ะพี่น้องเอ้ย
กินแล้วได้หน่วยหนึ่งมื้อน่ะหาหลักของเจ้า
ร้าน
ต่อยลงมาช่องหน่วย
ทางอัน
หน่วยหนึ่งบ่ได้กิน
สิว่า เอา หมูเห็นกินเบิดแม่ต่อยลงมาเพราะฉะนั้น
ฮาโจงแม่นให้ชูเจ้าได้อันนั้นน่ะ
โจกลงมา
ฮาโจงแม่นให้ครึ่งหน่วย
เมียน้อย อันนั้น ว่าน้อยเอาลงเมื่อให้ลูก
หักง่ายกล้าลูกง่ายเนาะหักชั่วก
เอาลูกง่ายได้
น้ำชมกันนะ
ผู้แหละผู้ที่พ้นโต๊ะหันจากสิมาหนวลซอย เพราะว่าช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ยมันแห้งเหลือเกินเพิ่นก็สิหยุดแหละ
โอ้ย
เพราะว่า
ยังอีกจักมือกระจาย
น้ามีจักมือจะได้ก็หยุด
มืออื่นจักว่าหยุดบ่จัก
โอ้พอหยุดแล้วก็หยุดเทินบ่มีหนน้ำพอดีมาดำพงอยู่นี่ หยุดสะเทิดไปเถาเอ้ยถ้าพ้นซะก่อนเฮาสิมาซอยดอก
น้ำนะคะมันเต็มที่ดูดขึ้นไป
ปาโธ่ยังคือปาดเบิดทั้งหมักแตงทั้งหมากกันนี่บัดนี้
อ้าวปาดรวมฮิตให้เพิ่นกิน
ปากรวมหิตว่าซะ
มือกะล่างอะไรพี่น้องเอ้ยบ่
หมักแตงหมากหนัด
ล่างกับแม่ในมือ
เฮาสิลงไปเบิ่งหมักพริกก่อนจักหน่อย
อีนี่เจ็บท้อง ที่หาหมาบ่เจ้า
อืม
เจ็บว่าสิกัด เมื่อกัดกับอันประแดก
อืม เฮาชิมหน่อยเด้อหมักหนัดนี่ ชิมก่อน
มาซีม
อืม
แตงกับหวานกัน
หวานหวาน หมอซีผู้อยากกินน้ำลายเฮ้ยนะหมอกำลังขึ้นมา หมักแตงกับหวานบ่
น่ากินมันแตงกันได้เรื่อง ปาดเบิดทีเดียว พูดกระโตก
งามยุบเขามาสีหมดนั่น
งามอยู่ไหนมันหักมุน
เป็นน้ำเขาจ้ะ
บ่มัน งามบดลาย
เขาเจ้าบดเขาเจ้าอันนั้นเด้
หวานอยู่เนาะ
ป้า มามามากินจะได้บ่
อืม ได้จักหายแล้วหมอ
มาสองให้มัน งามถึงเจ้า
อืม เพราะทั้งเบิดได้จักหายแล้ว
ปล่อยทั้ง
ป้าคือว่าอีแท้
ทำมือ มันนี่พักผ่อนตัวเอง
3 มื้อ 10กว่าหาย ถือว่าไวได้สำเนี่ย คือเก่งแต่ว่าซองไม่ลูกก็เด้
บ้านเจ๊จะขอสรุปบ้าน บอกว่า
เป็นหยัง
เมื่อยเลย
เมื่อยบ่
สวัสดีพี่น้อง
ผู้แลเองก็ได้บัดพ้นตกเล่งบ่ได้เองจังสิมาซอยเฮ้ยพอดีมันจังบ่ได้จูบน้ำคือกะ เบาใจไปไทยหุดตะกะให้อีกเลย
โอ้ยนั่งหุ่มเนี่ยเหรอเจ้า
กินได้ไหมเฮ้ยมังหนาดตอนโตผู้อยากนะ เฮาปาดใส่ใบตองเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าใส่ดินเด้อนะ
ไม่ต้องค่ะ
หากระโตกบ่เห็นเด้เพิ่นเอาลงมาหลุม เฮาว่าผู้ใดบ่คือมาไขเฮือนเวียนเฮาว่า แม่ใหญ่แปรไปไสเฮาว่าเอื้อนไขกึ่งปึง
ก็เป็นเอาไปไหม แล้วว่าก็ลืมมาจักกูมาก่อน
บ่ได้อาดพอดีแหละไขกึ่งปึงอยู่ บ่ใจเฮาสิไถนาให้อีกแล้วพี่น้อง
ปิดคลิปแล้วบอกคุณยังเลย
ยัง ปิดได้จังใดกำลังถ่ายเบาใจไถนา
ตอนนอนนั่งสายเสีย
ใต้ห่มต้นกระเดา ห่มต้นกระเดาก็จะคือบ่มีห่มนี่ดอก
ต้นพักกระดาต้นแซ่บไหน
เอื้อนพอเฒ่าอ้ำมังหนัดกับมังแตงไปให้เล่าหน่อยเฮ้ย
เอาไปแม่ซื้อ
ชี้เอ้ย
มาหนักนี่
เอามังหนัดกับมังแตงไปให้พ่อใหญ่แน่ จักเป็นหยังมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย เออเอามังหนัดนะเออเอาพิงใหญ่ฮะเฮ้ย เฮ้ย กินมักหนัดพ่อใหญ่ กินมักหนัดกับมักแตง หวานหวานบ่สมดอก เออหาซื้อมาบ่สม เอาไปให้เล่าอีกนะเฮ้ยพี่หมักแตงนี่ <coughs> ฮ่าเถอะดินควนตวด <laughs> สิลงแก้หมักผีกก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เย่เพิ่นกำลังหมัด ได้จากหมัดละเด้กะเฮานี่หมัดมึงด้วย ไม่เท้าขึ้นมาแล้วไปเก็บหมักผีกให้ ยังแบกพี่ช่างขึ้นมานะ
ให้ปลูก
คลิปนี้ไปกะเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งหมักผีกก่อนจากศิลาพี่ลาน้องแล้วจากสิโลกาต่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันก็ง่ายแล้วนั่น
หายใจเฉยสิกระลุดเนาะ พี่น้องสะเบิดพัวละเมียมากองก้นใส่นี่
ต่อไปล้านพี่น้องเอ้ยกล้ามัน
<laughs> พี่น้องว่าเมียก็กองไปแล้วเธอหนึ่งพัวมากองใส่น้ำก้นอีก
มองนี่มันกล้า
ประเทศกระหันดากมาเชิงค่ะก็ได้บ่าเนี่ย <laughs> โอ้ย
มันกล้าเนาะพี่น้องเนาะให้เฮ็ดได้ซั่น สั่นออกก็ออก
โอ้ยสั่นเอาก็ออกขี้ดิน
อ๋อบ่ต้องเตะ น่ะออกเบิด
ได้ป่ะยาย แบกเอียงเด้ขึ้นมานะ ลกค่อยลก มันเบิดมันยังอ่อนบ่ เออบ่เป็นหยังบ่มันแก่ฮะจังสิมาเก็บพอดีก็เฮามาดำนา เออโอ้ยพอละได้กินหลายเถื่ออยู่ซั่นนี่ค่ะ ใจละลายไม่เฒ่า
ได้เสียบอยู่ช้าเถื่อช้ำบ่เถื่อนเด่น นางอ่อน
โอ้ยงาม ไปละพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งสุขุสุขคนกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง